มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชีวิตล่าสุดพั้นซ์ วรกาญน์ขอสู้ด้วยตัวเองค่ะ หลายคนคงจะรู้จักแล้วก็คุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีนะคะสำหรับนักร้องนักแสดงสาวมากฝีมืออย่างพั้นซ์ วรกาญน์ โดยเจ้าตัวได้โลดแล่นอยู่ในวงการมานานหลายปีแล้วนะคะ มีผลงานมาแล้วมากมายทั้งงานเพลง และก็งานละครด้วยความสามารถและฝีมือการแสดงที่ไม่เป็นสองรองใคร จนเป็นขวัญใจแฟนละครและแฟนเพลงหลายคนเลยค่ะ ส่วนทางด้านความรักนะคะ หลายคนคงจะรู้แล้วว่าเจ้าตัวได้แยกทางกับอดีตสามีอย่างปลั๊กอรรถกร โดยเจ้าตัวเลือกที่จะจบเส้นทางความรักยาวนานกว่า สิบสอง ปี ตั้งแต่ยังคบหาดูใจกันในสถานะแฟนจนได้ใช้ชีวิตคู่เป็นสามีภรรยากันนะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดเอาไว้ค่ะ ทั้งคู่มีปัญหาที่สะสมกันมานานแล้ว รวมไปถึงมุมมองความคิดและการใช้ชีวิตที่แตกต่างกัน จึงได้ตัดสินใจแยกกันอยู่สักพักหนึ่งแล้วค่ะ แต่ยังไม่ใช้คำว่าเลิกรา แต่เมื่อไม่นานมานี้เจ้าตัวได้ออกประกาศถึงสถานะของทั้งคู่ บอกว่าตอนนี้ได้แยกทางกันเป็นที่เรียบร้อย สถานะตอนนี้เป็นเพียงเพื่อนคนหนึ่งที่ยังคงสามารถคุยกันได้อยู่ค่ะ และชีวิตของเจ้าตัวเรียกได้ว่าลงตัวและมีความสุขกว่าเดิมมากนะคะ หลังจากต้องเสียใจมานาน ตอนนี้พอทำใจได้แล้ว เชื่อว่าชีวิตต้องเดินต่อไป จากนี้ขอทำหน้าที่ตนเองให้ดีที่สุด และขอเต็มที่กับการทำงานดีกว่า เพื่ออนาคตของตัวเองและก็ครอบครัว ซึ่งอีกฝ่ายก็มีหน้าที่ของตนเองเหมือนกัน ซึ่งเชื่อว่าทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีอย่างแน่นอนค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเวลาฟิตโปรค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ